สวัสดีครับผมกลับมากับผมปฏิเกม caster กันนะครับผม วันนี้ผมจะมา cast เกม Roblox กับสองมิตรสหายใครครับผม
pleum dozer
วันนี้จะมา cast Roblox แบบ run แบบวิ่ง ไอ้สอง part ที่แล้วที่ไม่ได้เจอนะผมไม่ได้อะไรครับไอ้มันไอ้เกมนั้นมันอัดกล้องไม่ได้ผมก็เลย อัดกล้องไม่ได้ วันนี้จะมา cast เกมกับ pleum dozer ใครไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ตอนนี้ รอ map นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอปื้มเข้ามาด้วย รอ map แล้วก็เดี๋ยวรอปื้มเข้ามาด้วย นี่คือ skin ที่ผมไม่ได้หัวฉลามมาแล้วก็มีอะไรอีกมี หัวอะไรอีกจะผมจะไม่ได้เลย หัวไข่อีกรอบหนึ่งอะ นี่ โอ้ด่านนี้ คนนี้ทำได้สามสิบวิคนที่สองทำได้สี่สิบเอ็ดวิคนที่สามทำได้สี่สิบแปดวิแยกแค่ แต่ว่ายังไม่เห็นปื้มเข้ามาเลยนะครับตอนนี้
รอแป๊บ
ไม่ต้องเขาบอกว่าแบบลาวา ผมก็โหวตไปตามเขาว่ากัน
เล่นรอบก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเขาใหม่รอบ
Next map เป็น map อะไรครับ ตอนนี้ โอ้ map อะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเล่น บาย แมนแมนแมนไอ้ยุต้องเลยเร็วต้องเลยเร็วไอ้ไวแล้วก็ให้ของแก้ว ของไว เสียวอะ โอ้ยจะกอกมาอย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะมึง อ้าวจบแค่นี้เหรอ What the heck สิบเจ็ดวิ จีเนียท่านผมนี่งงเลยนะ อ้าวล่วงไปหนึ่งดอก เข้าไปอีกหนึ่งคน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาให้คนอื่นเข้าไปเถอะโอ้ยวิ่ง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  วิ่งตามนะครับเอาล่วงไปหนึ่งคนแล้วครับแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่วิ่งอะครับเอาก็ล่วงไปอีกหนึ่งคนแล้วครับ ผมจีเนียนะครับท่าน <laughs> ทีหนึ่ง ตัวนี้งงเลยนะ ตัวนี้งงเลยนะ ค่ะที่แล้วกันหลายคนบอกว่าผม cast เกมแต่ Five Nights Freddy ผมไม่ได้ cast เกมแต่ Five Nights Freddy นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะ Five Nights Freddy แต่ผมจะ cast เกมอื่นด้วย ทุกคนนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดคุณกด subscribe เนี่ยผมจะกราบงามไหมนะครับใครที่กด subscribe ผมจะกราบงาม ขอบพระคุณจริงๆ เอ้ย
อะไร
ไปไปไปอย่าแซงอย่าแซงตู้อย่าแซงตู้อย่าแซงตู้ เอ้ยรอดเถอะ ไอ้เหี้ยก็โคกมาเอาเว้ยแต่เอาสองรอบแล้ว ไอ้เหี้ยแต่โคก เฉยไป ไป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  ไปไป ไปไอ้ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับเป็นเสียงในโทรศัพท์ของปื้มนะครับปื้มเขาตั้งตาพัดลมอยู่ อ่า อีบ้าเออ ถ้าเกิด subscribe ถึง หนึ่งพัน ไลค์เมื่อไหร่ผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับถ้าเกิดถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง สามสิบ ไลค์ก็พอ ว่าไม่ดูไม่กดไลค์ไม่กด subscribe ผมเลย <laughs> ใครที่ subscribe และกดไลค์ด้วยเด็กก็ขอกราบขอบพระคุณจริงๆ โอ้โหตูอยู่ที่อันดับที่หกเลยตู เออทำไมตูต้องมาตายอย่างงี้ บ้าเอ้ยหมัดไส้วะ
อย่าลืมไปดูคลิปใหม่ช่องเราด้วย
ใครที่อยากดู Roblox แบบเต็มๆชัดๆช่องแนว Roblox เลยนะครับไปกดติดตามที่ช่อง pleum dozer นะครับผม
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไปกดติดตามเขาได้ แมนอย่าล่วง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 กินยาแล้วล่วง
มาแล้ว
กินยากินยาแล้วล่วงอย่าอย่าล่วงไอ้ยาล่วงกูกลับไม่ได้นี่จะปักไอ้ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะมึง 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 มีคนได้ที่หนึ่งแล้วมีคนได้ที่หนึ่งแล้วช่างของมัน เจ๊พลอย เจ๊พลอยทำไมไม่รู้ว่าเธอหนึ่งกูก็จะ เอ็นแล้วเอ็นแล้วอย่าตายก่อนอย่าตายก่อนนะมึงอย่าตายก่อนนะมึง โอ้ยโอ้ยอันที่สองห่างกันตั้งยี่สิบยี่สิบเอ็ดวิ แต่ของเออ โคตรลันทดอุ้ยอะไร เออเป็นคีย์บอร์ดผมหลุด ตอนนี้ผมได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดอยากใครอยากให้ผมไลฟ์สดอะไรก็คอมเมนต์บอกไปที่ด้านล่างเนอะหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกไปที่ด้านล่างนะ จะมา cast ให้ ถ้าเกิดผมเห็นใครก่อนผมก็จะ cast ให้คนก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย จนะแต่ที่ซองไอ้นี่จะทำอะไรเนี่ยหัวไข่หนึ่งนี่ทำอะไร หัวไข่มึงทำอะไรของมึง หัวไข่มึงทำอะไรครับเบอร์ตอนนี้ปื้มก็ได้เข้ามาแล้วครับผมนะลืมศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่คือปื้มนะครับใครอยากเล่นกับปื้มก็ไป add เขาได้นะ ไม่รู้เขาจะรับเปล่านะ
เอ่อ
แต่ว่าผมบอกเลยนะใครที่ add ผมมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้รับนะผมจะไม่ค่อยได้เล่นเราบอกผมจะไม่ค่อยได้รับนะก็พยายามไม่อย่า add ผมมาเยอะๆนะ ผมไม่รับผมไม่รับแน่นอนนะแต่ว่าอันไหนที่อยากรับก็อาจจะรับ ผมไม่รับแน่นอน
แต่ก็ ขอสงวนสิทธิ์แล้วนั้นก็ ขอไม่รับแล้วกัน เพราะว่าเคยรับแล้วมันมันเต็มอ่ะ
ปื้มก็บอกว่าจะขอไม่รับนะครับใครที่อยากจะ add ก็เสียดายนิดนึงครับ
จะเอาไปแบบเพื่อนพอแล้ว
ตอนนี้เราก็โอ้ยล่วงล่วงมันมันมันอ้าวล่วงเอาอ๋อ นี่คือปื้มนะปื้มโจรสลัด ส่วนตัวก็คนใบไม้ ไอ้ไม่คนคนคนเทพเอา ด่าต้นไม้โอ้ยด่าด่าเวลหนึ่งสบายสบาย วิ่งทำไมเพลงมันดูอียิปต์จังเลย เพลงมันดูอียิปต์มากเลย
เอ้ยอุ้ยเกือบ
checkpoint แตกใครแตกวะ
โหอะไรเนี่ย
ให้มันดูอียิปต์มากเลยอ่ะ มึงคิดจะแข่งกับกูเหรอ มึงคิดจะแข่งกับกูเหรอมึงคิดจะแข่งกับกูเหรอมึงคิดจะแข่งกับเทพจีเนี่ยเห็นยูทูบเบอร์เหรอมึงคิดเหรอมึงคิดว่าจะแข่งกับกูได้เหรอ มึงคิดว่ากูใครในวงการฮะมึงคิดว่ากู มึงคิดว่าจะสู้ใครได้ฮะฮะ เอาเอาไอ้ปื้มมันจะได้เอาล่วงเลยกูเอาล่วงเลยไอ้บ้า อีเวน คุณดอกไม้หอยจ้อหอยผี อีเวน
ใจเย็น
เอาล่วงไปหนึ่ง โอ้อะไรกัน ไอ้บ้า ท่านผู้ชม ชนะอยู่แล้วว่ามาจากไหนกันวะ มาจากไหนกันวะ
ด่านนี้มาแล้ว ด่านนี้มาแล้ว ด่านนี้มาแล้ว
เออ ว้าตัว L ใครอยากดูผม cast เกม Five Nights at Freddy's แฟนเกมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะ ถ้าเกิดอยากให้ผม cast เกมผีจริงๆเนี่ย เอางี้ ถ้ากดไลค์เออกด subscribe จะถึงหนึ่งร้อย subscribe ผมจะ cast เกมผีหนึ่งเกม ให้คอมเมนต์บอกได้เลยว่าจะให้ผม cast เกมผีอะไร ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง subscribe หนึ่งร้อย subscribe นะครับผม ผมจะ cast เกมผีหนึ่งเกม
โอ้ my god
แต่ว่าได้ถึงหนึ่งร้อย sub นะ ก็คอมเมนต์บอกมาเลยนะผมจะ ถ้าถึงร้อย sub บอกมาเลยว่าผมจะให้ผมแก cast เกมผีอะไร ต้องถึงนะ ถ้าไม่ถึงผมไม่ cast แน่นอน
งั้นก็ต้องกดแชร์เยอะ
ใช่ ถ้าถึงนะผมบอกเลยนะตรงนี้เลยใครที่ดูคลิปนี้ถึงตรงนี้บอกไปนี่นี้เลยว่าถึงหนึ่งร้อย subscribe ผมจะ cast เกมผี เย้
ๆเฮ้ย
นี่คือปื้มจนสลักใส่ใครอยากใครอยากดูสายเติม อยากดูสายเติมในการเติม Roblox ไปดูได้ช่องปื้มได้เลยนะครับเขาสายเติม Roblox อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
แหม ผมสายเติมเกม Final Fantasy
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้เติมขนาดนั้นเติมเฉยๆไม่ไม่เคยเติม game pass มือล้วนๆนะ
อ้าวมึงคิดจะแข่งมึงคิดจะแข่งกับกูเหรอฮะมึงคิดจะแข่งกับเทพมึงคิดจะแข่งกับเทพเหรอฮะแค่แข่งกับเทพ เทพเหรอ มึงคิดว่ามึงจะแข่งกับกูได้เหรอฮะ ดูได้ไข่มาแล้วจะแข่งไข่ทำไม
เฮ้ยเลยเลยเลย
มึงคิดว่ามึงจะแข่งกับเทพได้เหรอ มึงคิดว่ามึงจะแข่งกับเทพได้เหรอฮะฮะฮะเวเนอร์ได้ที่สองเลยหายไปสามวินาที ทำไมมันโหดจังแวะ เอ้ย
เอ้าโห
มันโหดไปมันโหดไปไหม
แพ้
ตอนนี้ปื้มก็อยู่ไหนอยู่ที่ไหนปื้มได้ปื้มได้ตายไปแล้วนะครับผม ได้ล่วงตกอะไรตายไปไม่ทราบ
อันนี้มันยากจริง
ส่วนผมก็ได้ที่สองนะครับไม่พลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ได้ checkpoint ด้วย อ้าวอย่า ตอนนี้นะครับคุณ Master Hunter กำลังไปถึงต้นด่านลาวาแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะผ่านไปได้หรือไม่หรือว่าเขาจะตกลาวาตายก่อนโอเคเขาผ่านไปได้เหลือคุณเจเอ่อโจนา ขอโทษนะครับถ้าเกิดเขาดูคลิปนี้แล้วผมเรียกชื่อผิด สู้ๆเว้ย เออมึงผ่าไปอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ามันใส่เชลยังไงอะ
โอ๊ย เอาหัวผ่าไปอย่างนี้เลย เอาตะ หมดเวลาได้ที่สองนะครับสุดยอดอยู่แล้วผมจีนี่อยู่แล้ว
เกินไปใส่เฮลยังไงอะ
ฮะ
เฮลมันใส่ยังไง
ใส่อะไรนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่
เออ
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยว ผมซื้อมันดีกว่า ห้าร้อย ticket ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะมีสองเออมองเห็น เงินไม่พอเงิน ticket ไม่พอมีสองร้อยกว่า ticket ผมมองไม่เห็นกล้องบางอยู่ เดี๋ยวมาเริ่มด่านที่สองกันอย่า เอ้ยอุ้ยมองไม่เห็นนั่นน่ะเกือบเกือบล่วงแล้วมันน่ะไม่มองไม่เห็นจริงๆเนี่ยเฮ้ย มันมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นจริง
อุ้ยล่วงเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ checkpoint ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตูมองไม่เห็นเลย ตูมองไม่เห็นเดี๋ยวมึงใจเย็นตูมองไม่เห็นเฮ้ยตูมองไม่เห็นเลย ตูมองไม่เห็นโอเคพอได้อยู่
ไอ้ด่านนี้ก็ยากใช้ได้นะ
มันมองไม่เห็นด้วยเอ้า ไอ้ไอ้ยัตตะพง ไอ้ไอ้ อย่าลวกนะพง
เอาแหละ
อย่าไม่ลวก เฮ้ยโอ้ โอ้ ตัวมาพลาดอะไรอย่างงี้วะเนี่ยเออ โอ้ โอเคครับผมนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์ subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปนะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้ผม cast เกมอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้ล่างแล้วอย่าลืมอย่าดูอย่างเดียวกด subscribe ให้ผมด้วยนะใครที่กด subscribe แล้วก็ขอกราบงามๆด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมหนึ่งร้อย sub cast เกมผีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนฝูง
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่อง pleum dozer เขาด้วยนะครับผมนะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างไปกดติดตามเขาด้วยนะ บ๊ายบาย